สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมยืนอยู่ในปักกิ่งนะครับแล้วก็ที่ข้างหลังเรานั้นก็คือ สนามกีฬาลังนกครับวันนี้ผมมาที่นี่อยากจะนำเรื่องของประเทศจีนที่เกี่ยวกับระบบการปกครองซึ่งไม่เคยมีประเทศไหนประเทศใดในโลกนะครับที่สามารถจะทำได้ในยุคนี้นั่นก็คือ1ประเทศสองระบบ ในช่วงประมาณ3 0ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะปี97นะครับที่มีการยกแล้วก็คืนฮ่องกงให้กับประเทศจีนตอนนั้นมีหลายหลายคนในฮ่องกงนั้นล้วนแต่ไม่มีความมั่นใจครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในฮ่องกงนั้นจะเป็นอย่างไรทำให้คนฮ่องกงซึ่งตอนนั้นแตกตื่น แล้วก็หนีไปประเทศอื่นนำเงินทองไปลงทุนโดยเฉพาะไปในประเทศที่3ครับฉะนั้นฮ่องกงในช่วงยุคปี97นั้นซบเซาเศรษฐกิจย่ำแย่เพราะว่ากลัวอิทธิพลกลัวระบบการปกครองของคอมมิวนิสต์ครับแต่ปรากฏว่าตึง้งเฉาผิงนั้นได้จัดระบบนะครับ การปกครองอย่างที่ว่าเนี่ยเกิดขึ้นมาก็คือการปกครองที่เป็นเรียกว่า1ประเทศ2ระบบโดยใช้หลักวิธีวิธีการก็คือว่าอย่างฮ่องกงหรือหมาเก๊าสามารถที่จะบริหารจัดการอะไรทุกอย่างได้นะครับด้วยตัวเองเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่มีเรื่องการทหารกับการเมืองครับระหว่างประเทศนั้นจีนเป็นผู้บริหารโดยเฉพาะการทหารนั้นเป็นการปกครองแบบการทหาร ที่มีแต่เงาครับคือหมายความว่ารัฐบาลจีนนั้นจะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับฮ่องกงโดยไม่จำเป็นจะต้องส่งทหารเข้าไปครอบคุมควบคุมฮ่องกงใดๆทั้งสิ้นเท่ากับว่ารัฐบาลจีนนั้นมีออฟฟิศของสำนักงานของออกาลาโหมหรือทหารนั้นใกล้ที่ตึกวิตตอเรียใน ฮ่องกงเท่านั้นเองนั่นก็คือปล่อยให้ฮ่องกงนั้นดูแลตัวเองในเรื่องของความสงบปลอดภัยในเชิงของประชาชนในขณะเดียวกันฮ่องกงก็ไม่จําเป็นต้องส่งภาษีให้กับรัฐบาลจีนด้วยนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ประสบความสําเร็จมากนะครับว่า1ประเทศ2ระบบการปกครองนั้นทําให้ฮ่องกงกลายเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งและอยู่ใต้าการปกครองของประเทศจีน เดี๋ยววดหน้าเราจะไปคุยกันต่อนะครับว่าการที่จีนนั้นปรับเปลี่ยนแล้วก็ตั้งนโยบาย1ประเทศ2ระบบนั้นทำให้จีนไม่ล่มสลายเหมือนสหภาพโซเวียตแล้วทำให้จีนสามารถที่ปกครองประเทศที่เคยเป็นของตัวเองและถูกยึดไปนั้นกลับมาสู่อ้อมอกของคนจีนได้อย่างไร